สวัสดีครับผม วันนี้เรามาดูปลากัดลูกหม้อนะฮะ นี่คือลูกหม้อ นี่คือพ่อพันธุ์นะครับ นี่ครับ กล้องไม่โฟกัส นี่ครับ นี่คือพ่อพันธุ์นะ เดี๋ยว นี่ครับ นี่พ่อพันธุ์ นี่ครับ ยืนน้ำสวย ส่วนนี้คือลูกเขาครับ อ๋อ ตัวนี้ไม่ใช่ลูกของตัวนี้ ทรงมันก็จะประมาณนี้ นี่ฮะ
มันเข้าไปอยู่ในรู
กล้องโฟกัสแล้ว ตัวนี้ครับ นี่ยืนน้ำอย่างสวย ตัวนี้ มันลูกของตัวนี้ครับ นี่มันลูกของตัวนี้ นี่ครับ สังเกตดูที่โค้ด นี่ฮะ โค้ดลบนะครับ นี่ก็โค้ดลบตัวผู้นะฮะ เราจะทำโค้ดไว้ เพื่อที่จะได้รู้ว่าลูกใครคือลูกใคร จะต้องกลับมาเอฟกับใคร ไม่งั้นเราจะมั่วนะครับผม นี่ฮะ กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสหน่อย นี่ฮะ นี่ อันนี้คือลูกเขาครับ ส่วนข้างล่างนี่ที่เพิ่งขึ้นมาเลย หมาดๆเลยครับเมื่อวานนี้ นี่ครับ ขึ้นมาเมื่อวันที่9เดือน3นะครับ นี่ฮะ นี่ลูกขึ้นมา นี่ลูกอายุเดือนกว่า เดือนกว่าอีก10 กว่าวันนะ นี่ครับ เป็นไงฮะ ยืนน้ำสวยๆ นี่ ลูกหม้อครับ ลูกหม้อบ่อบวก บ่อบวกก็คือตัวนี้ นี่คือพ่อเขา เราจะทำโค้ดไว้ นี่ฮะ ส่วนแม่เขาอยู่ข้างบ้านครับ ขุนอยู่ เลยไม่ได้มาโชว์กัน นี่เป็นไง คึกคืน ดูฮะ หม้อนะฮะ อาจจะไม่ใช่ลูกร้อย แต่ก็คอยไม่นานนะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นเอเลี่ยนนะครับ ที่ผมซื้อมาจะเป็นพ่อพันธุ์ จะรอให้เต็มวัยหน่อย นี่ ดูเกตด้วยเมทัลลิก เป็นไงฮะ เป็นเอเลี่ยนไฮบริดนะครับผม เป็นไง ขนาดโทรศัพท์ยังมาพองอ่ะ เป็นไง จะกัดแม้กระทั่งโทรศัพท์ นี่ฮะ ตัวผู้เอเลี่ยนพ่อพันธุ์ครับ เนี่ย ตัวนี้ก็ อันนี้ผมบีดกับ <coughs> แม่พันธุ์ฮับมูนครับ ลูกก็จะออกมาประมาณนี้เลย จะยาวๆหน่อย แต่ทรงตัว รูปทรงตัวนี่จะเป็นหม้อ แต่คีบเครื่องหางนี่จะมีฮับมูนอยู่ด้วย โดยรวมถือว่าสวยดี แจ่มอยู่ นี่ฮะดูโค้ดครับ ตัวผู้ลูกหม้อ หม้อบ่อลบ นี่ส่วนตัวนี้เป็นจีนนะ เป็นจีนอ่ะจีนเขาก็มีลูกอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวมาต่อกัน EP 2นี่ฮะเอาหันไปพองหน่อย นี่เป็นไงดูหน้าตา นี่ฮะ Super Red สดๆเลย ตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ยตัวนี้ก็มาจากบ่อนี้เหมือนกันบ่อเดียวกันนะทุกหม้อ ทรงสวยทุกตัว ส่วนตัวนี้เป็น multi ลูกยังไม่ขึ้นมา ลูกได้เดือนกับอีกประมาณ5 วัน ยังลอกไม่หมดรอลอกก่อน เนี่ย multi ตัวนี้แม่พันธุ์ multi multicolor นี่แม่พันธุ์ นี่รัดไปแล้วนะรอบแรก นี่ก็จะเป็นบ่อ A เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมพ่อพันธุ์เห็นไหมบ่อ A เห็นไหมนี่ก็บ่อ A เราจะมีโค้ด นี่ไง ตัวเมียอ้วนท้วมสมบูรณ์ไข่เต็มท้องปิบ นี่พร้อมรัดอีกรอบนึงแล้วนะ แต่ผมยังไม่อยากรัดมั่วเดี๋ยวเอาลูกขึ้นมาเอฟ นี่ส่วนนี้ที่ฟอร์มผม แล้วก็มีข้างบ้านอีกเดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวจะไปให้ดูข้างในนะ ที่ฟอร์มผม ใครอยากว่านี่ตัวเมียนี่ตัวเมียล้วนๆเลย นี่ตัวเมีย half moon ฮะนี่หูช้าง ส่วนอันนี้เป็น half moon ครับ นี่เป็นไง อันนี้ผมเอาหูช้างมารัดนะเนี่ยแม่พันธุ์เขา ผมเอา half moon กับตัวเมียหูช้างมา เข้ากันลูกออกหูช้างเลยครับดูครับ นี่นะหูสวยโบกสะบัด พร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์ เป็นไงเนี่ย ห้าวแปด นะฮะ ทรงดี ยืนน้ำสวย คีบเครื่องตะกงตะเกียบสวยฮะ หล่อทุกตัว นี่ก็ยังเล็กอยู่ ใน EP ต่อไปผมจะให้ดูข้างบ้าน ที่ฟอร์มสำหรับคนใครที่เห็นเนี่ยที่ฟอร์มนะไม่จำเป็นต้องใช้แบนก็ได้นะ ใช้แบนนะเขา คือแบบ พื้นที่น้อย เลยใช้แบนส่วนตัวผมใช้แบบนี้ดีกว่าน้ำเยอะดี ไม่ต้องถ่ายน้ำบ่อยด้วยอาทิตย์หนึ่ง ถ่ายที เอาไว้ EP หน้ามาเจอกันนะครับ ไปก่อน